ไปใส่ไปใส่ ไปใส่ ไอ้บัดบัวพ่อใส่ ใส่ บัวบัวบัว บัว บัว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  บัวพ่อดิบัว บัวลูกบัว บัวบัวมาบัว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  บัวนี่บัว บัวนี่มานะลูกมาพ่อนี่บัวบัวมา บัวบัว มานี่มามามาบัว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  บัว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  บัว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  บัวมากระบะลูกกระบะลูกกระบะ มาลูกกระบะมา มามามา ไปละอะไรเอาไปคอยเลยไรไกล อ๋อ เดี๋ยว ไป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  เออสู้สู้ลูกสู้สู้ ไปใส่มาเนาะฮะไปเจอในป่ามาว่ะกระบะเท่ากันลูกวะ โอ้โหลุดมาแต่พุ่น สามมันเหตุกันมันกันแลนเหตุกันอยู่ต่อหนามันกันแลนพาปลามาเลย เออ
ไปแล้วครับ
สั่งงานเหตุคน หมูกระบะลูกกระบะกระบะลูกกระบะลูก เออ กลับบ้านแล้ว
โอเคครับผมเจอบัวแล้วนะครับ ตอนนี้เสือก็ขี่กลับบ้านแล้วนะครับ ปลอดภัยดีนะครับผม โอ้โห ใจหายหมดนะครับ บัวบานนี้วิ่ง เข้าไปในโรงเรียนเมลอนนะครับ แล้วก็วิ่งออกมาเจอกับช้างงานะครับ แต่ว่าก็ล่อเขาออกมาได้นะครับผม โอเค
เจอแล้วเจอแล้วเจอน้องบัวบานแล้วนะผม ตอนนี้เข้ามาถึงบ้าน
โอ้เหนื่อยมากเลยครับ เพราะว่า วิ่งไล่มาตลอดเลยนะครับ